Dodge. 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 Dodge.
ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มีรีฟันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Q Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Tarisland นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือรีวิวอาชีพ PALADIN เป็นอาชีพที่ 8 ต่อจาก Mage นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายการเก็บ stack วิธีการเล่นของทั้ง 2 สาย นอกจากนี้เนี่ยผมจะพูดเรื่อง skill พรสวรรค์และ skill ultimate ด้วยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลาไปรับชมรีวิวกันเลยนะครับไปมาดูสายแรกกันก่อนครับ นั่นคือสายยุติธรรมนั่นเองสำหรับเงื่อนไขการเก็บ stack สายนี้นะครับ หรือพลังงานสเปกตรัมนะครับ เขาเขียนว่าไล่ skill จู่โจมเกียรติยศนะครับ เพื่อรับพลังงานแห่งเกียรติยศ เสริมพลังค้อนยุติธรรม หรือบัญชาจู่โจมนะครับ แบบสุ่มเลเวล 5 นะครับเข้าใจง่ายๆก่อนครับ หลักๆเลยคือการเก็บ stack ของสายนี้นะครับ คือการใช้ skill 1 เป็นหลักนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนจะได้ไม่งงเนาะ ปึ๊บ เห็นขีดตรงกลางที่เป็นสีชมพูไหมครับ หลักๆจะได้จาก skill 1นั่นเองนะครับนี่คือการเก็บ stack ตรงกลางนะครับเข้าใจแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่งง skill ที่1นะครับนั่นคือแสงจู่โจมนะครับโจมตีศัตรูด้วยแสงแห่งเกียรติยศนะครับสร้าง damage กายภาพเท่ากับ 107% ของ ATK ตัวละครเรานะครับสามารถใช้ได้สูงสุดเนี่ย2ครั้งนะครับแล้วเขากำกับไว้ว่าเมื่อ skill โจมตีโดนเป้าหมายนะครับคุณจะได้รับพลังงานแห่งเกียรติยศ1เลเวลนะครับเมื่อพลังงานแห่งเกียรติยศถึง5หน่วยนะครับคุณจะสุ่มได้รับวิญญาณยุติธรรมหรือวิญญาณคำชี้ขาดนั่นเองนะครับเป็นการสุ่มไป2สายเนาะเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับทีนี้ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะตรงนี้มันจะเป็นรูปค้อนใช่ไหม เมื่อผมเก็บ stack นะครับสังเกตไหมครับว่าค้อนเนี่ยมันเรืองแสงทางขวานะครับเห็นไหม มันเรืองแสงทางขวานะครับเห็นป่ะ นี่มันครบแล้วเห็นไหมซึ่งค้อนทางด้านขวานะครับมันคือวิญญาณชี้ขาดนั่นเองนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับคือวิญญาณยุติธรรมนั่นเองนะครับเข้าใจแบบนี้ก่อนจะได้ไม่งงนะครับต่อไป skill ที่2นะครับยุติธรรมย้ำต่อนะครับเรียกพลังยุติธรรมมาโจมตีศัตรูนะครับสร้าง damage กายภาพ 142% ของ ATK นะครับหาก HP เป้าหมายน้อยกว่า 25% จะโดน damage เป็น 2 เท่านั่นเองนะครับให้เพื่อนๆอ่านบรรทัดล่างนะครับวิญญาณยุติธรรมเสริมพลังหลังจากโจมตีโดนนะครับจะทำให้เกิดไล่ล่าการไล่ล่านะครับจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์พรสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับ skill นั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราสุ่มค้อนโดนวิญญาณยุติธรรมนะครับ skill นี้จะเกิดเอฟเฟกต์ด้านล่างนะครับก็คือค้อนทางด้านซ้ายตรงนี้นะเดี๋ยวผมตีให้ดูก่อน นี่มันสุ่มมาทางค้อนด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ตีไปเลยครับ จนกว่าค้อนด้านซ้ายจะเต็ม เนี่ยเราได้วิญญาณยุติธรรมแล้วเห็นป่ะเห็นไหมครับท่า2จะเป็นออร่าแบบนี้ครับ มันจะเข้าเงื่อนไขด้านล่างนั่นเองนะครับเข้าใจแล้วใช่ไหม ต่อมาครับ skill ที่3นะครับคือบัญชาจู่โจมโจมตีศัตรูด้วยพลังงานการตัดสินนะครับสร้าง damage เวทมนต์เท่ากับ 265% ของ ATK ของตัวละครนะครับและอ่านบรรทัดล่างครับวิญญาณคำชี้ขาดนะครับเสริมพลังเพิ่ม damage ที่ทำได้ทำให้เกิด damage critical บวก 15% นั่นก็หมายความว่า เราต้องสุ่มให้โดนค้อนด้านขวานะครับอันนี้ด้านซ้ายไม่ได้ ต้องเอาด้านขวาเท่านั้นนะครับ รอบนี้ครับสุ่มโดนด้านขวาเห็นไหม อันนี้คือวิญญาณชี้ขาดนะครับเราเก็บให้เต็มนะ เห็นไหมครับ skill ที่3นะครับจะเป็นออร่าทันทีนะครับจะเข้าเงื่อนไขวิญญาณชี้ขาดนะครับ damage critical เพิ่ม 15% ประมาณนี้ครับเข้าใจไม่ยากง่ายๆเลย skill 1เก็บ stack นะครับถ้ามันสุ่มโดนค้อนข้างซ้าย ก็ใช้ skill 2ถ้ามันสุ่มโดนค้อนข้างขวาก็ใช้ skill 3ง่ายๆแบบนี้นะครับต่อไป skill ที่4นะครับมีชื่อว่าทุบกระจายใส่พลังทั้งหมดนะครับของคุณลงในค้อนแล้วทุบที่พื้นนะครับ skill นี้นะครับเป็นแบบกลุ่มด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเส้นตรงนะครับผมจะตีให้ดูก่อน นี่แบบนี้นะครับโดนหลายตัวนะแต่ว่าเป็นเส้นตรงนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูแนวนี้ ประมาณนี้นะครับค่อนข้างเท่เลยนะ ต่อไป skill ที่5นะครับชื่อว่าพายุคุมวินัยนะครับใช้ค้อนลงทัณฑ์ทุบโดยรอบนะครับเป็น skill หมู่นั่นเองนะ skill นี้ เขาบอกว่า cooldown จะลดลง1วินะครับสำหรับแต่ละเป้าหมายที่ถูกโจมตีโดย skill นี้นั่นเองนะครับการไล่ skill นี้เนี่ยจะใช้พลังงานเกียรติยศ1เลเวลครับเมื่อโดนเป้าหมายมากกว่า3เป้าหมายจะคืนกับพลังงานเกียรติยศ1เลเวล หลักๆแล้วนะครับเราต้องเก็บ stack ก่อนถึงใช้ได้ครับ อย่างน้อย1ขั้นเห็นไหมใช้ได้แล้วเห็นไหม อาจจะเก็บเพิ่มก็ได้นะครับ ทีนี้ใช้ skill 5เลยนะครับ ถ้าโดน3ตัวขึ้นไปนะครับพลังงานเกียรติยศก็จะคืนมา1แต้มนะครับตรงกลางเนาะนอกจากนี้เนี่ยโดน1ตัวลด cooldown 1วิด้วยเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ต่อไป skill ที่6นะครับชื่อว่าด่านทดสอบโทสะนะครับเป็น skill buff นั่นเองนะครับ buff อัตรา critical นะครับแล้วก็เร่งรีบบวก 12% นะครับกดเลย อ่านตรงนี้ก็ได้ครับอัตรา critical เพิ่มขึ้นเอฟเฟกต์เร่งรีบเพิ่มขึ้นและ ATK เพิ่มขึ้นครับนาน15วินาทีเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับต่อไป skill ที่7นะครับ skill ศิลาจารึกเพิ่มประสิทธิภาพของการรับพลังงานแห่งเกียรติยศนะครับภายใน6วิการรับวิญญาณใดๆนะครับจะ reset cooldown นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราได้ค้อนซ้ายเนี่ย skill ที่2เนี่ยก็จะ reset cooldown ถ้าเกิดเราได้ค้อนขวานะครับ skill ที่3ก็จะ reset cooldown เดี๋ยวผมเก็บ stack แป๊บหนึ่งนะครับสำหรับการเก็บพลังงานศิลาจารึกนะครับก็ขึ้นอยู่กับจู่โจมเกียรติยศนะครับหรือ skill หนึ่งนั่นแหละเข้าใจง่ายครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผมเก็บศิลาจารึกเต็มมาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกดใช้เลยนะ โอ้ เก็บ stack ไวขึ้นนะครับโอ้โหเต็มเร็วมากดูดิ และ reset cooldown ด้วยนะครับ โอเคตามที่เข้าใจเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสายนี้ต่อไปมาดูที่พรสวรรค์กันบ้างนะครับในสายยุติธรรมนะ พรสวรรค์แรกนะครับก็คือแสงจู่โจมนะครับ damage พื้นฐานของแสงจู่โจมนะครับเพิ่มขึ้น 4% และเร่งความเร็วของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 2% เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับพรสวรรค์ต่อไปนะครับนั่นคือยุติธรรมย้ำต่อนะครับยุติธรรมย้ำต่อนะครับสร้าง damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น 5% โดยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 6% นะครับเมื่อเสริมพลังโดยวิญญาณยุติธรรมนั่นเองพรสวรรค์ถัดไปครับนั่นก็คือเชี่ยวชาญวิญญาณนะครับพรสวรรค์ต่อไปครับคือเชี่ยวชาญวิญญาณจารนะครับอัตรา critical เพิ่มขึ้น 1% พรสวรรค์ต่อไปนะครับคือก้องกังวานเมื่อคุณใช้สถานะเสริมพลังวิญญาณยานใดๆมีโอกาส 33.3% ที่จะทำให้พลังแห่งเกียรติยศเพิ่มขึ้น1ระดับนะครับพรสวรรค์ต่อไปครับคือผู้พิโรธบัญชาจู่โจมทำให้ skill ถัดไปของคุณเนี่ยสร้าง damage และ damage critical เพิ่มขึ้น 5% พรสวรรค์ต่อไปครับพายุลงทัณฑ์ skill พายุคุมวินัยนะครับสร้าง damage เพิ่มขึ้น 5% พรสวรรค์ต่อไปครับเกียรติยศนิรันดร์ skill ทุบกระจายนะครับมีโอกาส 33% ที่จะทำให้เอฟเฟกต์การเสริมพลังวิญญาณยานเกียรติยศแบบสุ่ม1อย่างนะครับหลังจากการไล่เนี่ยโดยให้ความสำคัญกับเอฟเฟกต์ที่คุณยังไม่มีก่อนนะครับ พรสวรรค์ต่อไปครับพลังแห่งยุติธรรม ขณะที่ใช้ค้อนยุติธรรมย้ำต่อนะครับสามารถ recharge ได้ 2 ครั้ง เมื่อได้ใช้ค้อนเกียรติยศนะครับแทนที่จะ refresh cooldown นะครับจะทำให้ซ้อนทับ recharge 1ครั้งสำหรับค้อนยุติธรรมย้ำต่อนะครับพรสวรรค์ต่อไปครับดาบพิพากษาได้รับดาบพิพากษานะครับแทน skill บัญชาจู่โจมพรสวรรค์ต่อไปครับหลักคำสอนทุก 3 ครั้งเนี่ยที่คุณไล่ skill แสงจู่โจมนะครับมีโอกาสทำให้เกิด critical เพิ่มเติม 10%ต่อไปแกนการตั้งรับนะครับเพิ่มอัตรา critical 5%ต่อไปความชำนาญพิเศษสายยุติธรรมนะครับเมื่อแสงจู่โจมทำการ critical จะให้พลังงานเกียรติยศระดับ 1 เพิ่มเติมนะครับเสริมพลังด้วย critical แสงจู่โจมมีโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะ refresh ยุติธรรมย้ำต่อนะครับและทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าโดยตรงนั่นเอง หรือใครเข้าใจยากครับอ่านได้ก็ได้เพิ่ม critical นะครับและก็โอกาส refresh เพิ่มขึ้น 3%ต่อไป skill ultimate นะครับฝ่าวงล้อม buff เพิ่มความเร็ว 70% นะครับอันนี้เหมือนกันทุกอาชีพเนาะ ultimate ที่2นะครับผืนดินแตกสลายนะครับกระโดดไปอย่างเป้าหมายนะครับคล้ายๆกับ Barbarian Fighter นะครับง่ายๆเลย ulti ต่อไปนะครับกำลังเทวาเมื่อเรากดใช้นะครับลด damage ที่ได้รับลง 80% นะครับ ultimate ต่อไปครับเครื่องชดใช้บังคับให้เป้าหมายนะครับสำนึกผิดและชะงักเป้าหมายนะครับเป็นเวลา 6 วินาทีนั่นเอง ultimate ต่อไปนะครับหลุดพ้นและสถานะครับอันนี้เหมือนกันทุกอาชีพเนาะ ultimate ต่อไปนะครับลงทัณฑ์อันนี้คือขัด skill นะครับ ultimate ต่อไปครับมีชื่อว่าเคี่ยนใส่ศัตรูนะครับทำให้ติดสถานะน็อกเอาท์ในระยะ 5 เมตรครับเป็นเวลา 6 วินาที ultimate ต่อไปนะครับเจิดจรัสได้รับออร่าเปล่งรัศมีนะครับเป็นเวลา 6 วิทำให้ศัตรูในระยะ 5 เมตรเนี่ยได้รับ effect slow นะครับ 50% เดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับ อันนี้วิ่งเร็ว อันนี้กระโดด เหมือน Barbarian Fighter นะครับ ส่วน skill นี้ลด damage 80% นะครับเข้าใจง่ายแบบนี้แล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับมาดูสายที่ 2 กันบ้างนะครับก็คือทหารยามนะครับหรือว่าสายแท้งนั่นเองก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออธิบายการเก็บ stack หรือว่าพลังงานสเปกตรัมของสายนี้ก่อนนะครับเขาเขียนบอกไปว่ารับพลัง Aegis โดยฉิวเฉียดการโจมตีของศัตรูนะครับตามเวลาใช้พลัง Aegis เนี่ย100 หน่วยเพื่อเสริมพลังให้กับโล่บินนะครับหรือพูดง่ายๆคือ skill ที่ 3 นี่เองนะครับเสริมพลังโล่บินคือเกราะเราจะหนาขึ้นนั่นเองนะครับสถานะฉิวเฉียดนะครับผมเคยบอกไปแล้วว่ามันคือลด damage นั่นเองนะครับต้องโดน monster โจมตีหรือคนโจมตีนะครับไอ้โล่ตรงนี้มันจะขึ้นไวนะครับแต่ว่าไอ้ที่เราทดสอบเนี่ยมันจะขึ้นช้ามากๆครับเพราะว่าเราไม่มี monster โจมตีใส่นั่นเองนะครับมาดูที่ skill แรกนะครับค้อนศักดิ์สิทธิ์โจมตีเป้าหมายด้วยค้อนเทวานะครับสร้าง damage กายภาพเท่ากับ 76% ของ ATK นะครับ และเพิ่มโอกาสฉิวเฉียดของตัวละครเรานะครับ 4% เป็นเวลา 13 วิ ผมกดใช้ให้ดูครับ ทีนี้เนี่ยมันฉิวเฉียดไม่ได้ไงเพราะว่า monster มันไม่ได้ตีเรานะครับอันนี้มันเป็นหุ่นไม้นะครับ เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นนะเห็นไหมจะขึ้นช้ามากเลยครับต่อไป skill ที่2นะครับดาบศักดิ์สิทธิ์พิพากษาเป้าหมายด้วยพลังเทวาสร้าง damage เวทมนต์ 125% ของ ATK นะครับและฟื้นฟู HP ของตัวเราเนี่ย587 หน่วยนะครับ กดใช้ให้ดู ประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill ที่ 3 นะครับ โล่บินขว้างอีจิตนะครับ เสริมพลังใส่เป้าหมายนะครับ และสร้าง damage กายภาพเท่ากับ 194% ของ ATK ตัวละครเรานะครับ หาก skill โดนเป้าหมายนะครับ ตัวละครเรานะครับ จะได้รับโล่ดูดซับ damage เท่ากับ 12% ของ HP สูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมขว้างโล่ให้ดู นี่ครับ มันจะเป็นโล่แบบนี้นั่นเองเนาะ แต่ถ้าเกิดเราเก็บพลังงานโล่อีจิตเนี่ยเต็มหลอดนะครับ ไอ้โล่เนี้ยก็จะมากขึ้นด้วย ประมาณนี้นะครับ เข้าใจแบบนี้ก่อนนะ ต่อไป skill ที่ 4 นะครับ ไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ skill นี้จะเป็น AOE นะครับ เป็นออร่าไฟรอบๆนั่นเองนะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูแล้วกัน นี่ ประมาณนี้ครับ สร้าง damage AOE แบบรอบๆเนาะ skill ที่ 5 นะครับ ฟื้นฟูศักดิ์สิทธิ์ มอบพลังเทวานะครับ ฟื้นฟู 19% ของ HP สูงสุดให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับ เป็น skill heal เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ต่อไป skill ที่ 6 นะครับ ผู้พิทักษ์จริงใจนะครับ เป็น buff เพิ่มพลังป้องกันนะครับ 12 วินาที ลด damage ที่ได้รับ 20% และเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ 438 หน่วยครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะ เห็นไหม damage ที่ได้รับลดลง ป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บ stack โล่ตรงนี้นะครับ ให้มันเต็มนะ ใช้ skill อะไรก็ได้ครับ ใช้ไปเลย ต้องบอกเลยว่าสายนี้อึดมากนะครับ และอึดที่สุดอันดับ 1 เลยนะครับ ใครจะเล่นสายแท้งเนี่ยแนะนำ Paladin เลยนะครับ ตอนนี้โล่จิตนะครับ เต็ม100นะ นี่สังเกต skill ที่ 3 ครับ มีออร่าเลยนะเห็นไหม ปึ๊บ นี่แหละครับ โล่เราจะหนาขึ้นนั่นเองนะครับ และหลักสายนี้ก็จะประมาณนี้ครับ คือสายแทงนั่นเองนะครับ รับตีนให้เพื่อนนั่นเอง ต่อไป skill ที่ 7 นะครับศิลาจารึกนะครับ การไล่ skill อื่นใดนะครับ นอกจากโล่บินเป็นเวลา6วินาทีจะ reset cooldown ของโล่บินนะครับ ก็หมายความว่าไล่ skill อะไรก็ได้นะครับ จะ reset cooldown โล่บินเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บ stack ให้เต็มเลยนะครับ ศิลาจารึกเต็มนะครับ กดใช้เลย ปั๊บ reset cooldown โล่บินไหม ใช่ครับ ใช้ skill อื่น reset cooldown ทันทีนะครับ แต่ข้อเสียคือมันหมดไวนะครับ 6 วินาทีเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพรสวรรค์นะครับของสายทหารยามหรือว่าสายแทงกันบ้างครับ พรสวรรค์แรกนะครับ กายาเทวานะครับ พลังกายของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น 3% และพลังป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้น 10% พรสวรรค์ต่อไปครับ รับรองความถูกต้อง เมื่อเข้าเป้านะครับด้วย skill ดาบศักดิ์สิทธิ์ทำให้เป้าหมายเนี่ยมีโอกาสลดลง 3% ที่จะโจมตีเข้าเป้านะครับเป็นเวลา 10 วินาที พรสวรรค์ต่อไปครับ สมาธิจิตนะครับ อัตราการฉิวเฉียดเนี่ยเพิ่มขึ้น 1% พรสวรรค์ต่อไปครับค้อนศักดิ์สิทธิ์เมื่อใช้ skill ค้อนศักดิ์สิทธิ์นะครับสร้าง damage เพิ่มเติมขึ้น 5%และให้โอกาสฉิวเฉียดเพิ่มขึ้น 2.5% ครับพรสวรรค์ต่อไปนะครับโล่ย้อนกลับขณะที่ใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับมันจะมีผลกับโล่บินจะกระดอนใส่ 1 เป้าหมายเพิ่มเติมเมื่อโดนนะครับทุกครั้งที่กระดอนใส่เนี่ยโล่ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10% นะครับพรสวรรค์ต่อไปครับไฟศักดิ์สิทธิ์เมื่อเราใช้ skill ไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับสร้าง damage พื้นฐานเพิ่มขึ้น 5% พรสวรรค์ต่อไปครับประทีปศักดิ์สิทธิ์ skill ฟื้นฟูศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่มให้ HP สูงสุดของคุณ 4.5% และเพิ่มการฟื้นพลังทั้งหมดนะครับ 4.5% เป็นเวลา 10 วินาที พรสวรรค์ต่อไปครับโล่ปะทะศักดิ์สิทธิ์ได้รับโล่ปะทะศักดิ์สิทธิ์นะครับแทนที่ skill ดาบศักดิ์สิทธิ์นั่นเองพรสวรรค์ต่อไปนะครับฟื้นฟูความร้อน หากคุณไม่ได้รับการป้องกันจากโล่บิน และรับ damage โดยตรงโดยไม่ฉิวเฉียด มีโอกาส 33% ที่จะให้พลังอีจิส10 หน่วยครับพรสวรรค์ต่อไปครับโล่ดาบ cooldown พื้นฐานสำหรับ skill ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยลดลง 1 วิ และเมื่อเข้าเป้าเนี่ยจะทำให้โล่บินครั้งถัดไปให้โล่ดูดซับ damage เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับต่อไปเป็นแกนกลางตั้งรับนะครับอัตราฉิวเฉียดเพิ่มขึ้น 5% ต่อไปเป็นความชำนาญของทหารยามนะครับทุกครั้งที่คุณฉิวเฉียดโจมตีของศัตรูนะครับ cooldown ที่เหลือของฟื้นฟูศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะลดลง 2 วินาทีเอฟเฟกต์นี้สามารถเรียกใช้ได้สูงสุด 1 ครั้งต่อวินาทีนะครับ หรือเข้าใจง่ายเลยก็คือเพิ่มฉิวเฉียดเพิ่มหลบหลีกนั่นเองนะครับประมาณนี้ต่อไป skill ultimate นะครับ ultimate แรกนะครับฝ่าวงล้อมนะครับเหมือนเดิม แผ่นดินแตกสลายนะครับเหมือนเดิม ultimate ต่อไปครับท้าทายผู้พิทักษ์ครับอันนี้คือยั่วยุนั่นเองนะครับ ulti ต่อไปคำสั่งผู้พิทักษ์นะครับอันนี้ก็คือยั่วยุเหมือนกัน มียั่วยุถึง2 skill นะครับสำหรับ ultimate ของ PALADIN นะ ulti ต่อไปนะครับหลุดพ้นนะครับอันนี้ล้างสถานะเหมือนเดิม ulti ต่อไปครับลงทัณฑ์นะครับอันนี้คือขัด skill เหมือนเดิมครับ ulti ต่อไปครับคือเคี่ยนนะอันนี้น็อกเอาท์เหมือนเดิม ulti ต่อไปครับเจิดจรัสนะครับเหมือนเดิมนะ slow ศัตรู 50% นะครับเดี๋ยวผมจะยั่วยุสักหน่อยละกัน ประมาณนี้ครับคล้ายๆกับ Barbarian Fighter แต่ว่า PALADIN มี2ยั่วยุเลยนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวอาชีพ PALADIN นะครับจากที่ผมได้ลองเล่นนะครับสาย damage ก็เล่นไม่ยากครับเล่นง่ายมากๆส่วนสายแท้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าแข็งที่สุดในทุกอาชีพนะครับมันมีลด damage มีโล่มี heal ให้ตัวเองนะครับสามารถดูแลตัวเองได้สบายๆนะครับแต่พื้นฐาน damage อาจจะเบากว่าอาชีพอื่นก็จริงแต่ว่าเรื่องความอึดเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ารำคาญมากๆเคยเจอที่สมรภูมิเนี่ยโอ้โหถ้าทีมนู้นนะครับมี heal นะคอนโล่เนี่ยหรือ PALADIN เนี่ยเอาลงยากชิบหายครับผมบอกเลยเรียกได้ว่าเป็น tank No 1เลยก็ว่าได้ครับใครที่ชอบสายแท้งอึดๆนะครับชนตีนชนบอสนะครับผมแนะนำ PALADIN เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า